ลองย้อนกลับไปที่ทีเด็ดที่1เพื่อให้เข้าใจนะครับ อยากจะชวนญาติเนี่ยมันนึกภาพเป็นครอบครัวใหญ่2ครอบครัวมีกิจการรองรับ เหมือนกันเลยครับก็คือเป็นสถาปนิกเกี่ยวกับวิศวกรรมนะครับ มีลักษณะคล้ายๆกันเลยแต่จุดเด่นก็คือฝั่งครอบครัวหนึ่งเนี่ย ไปจ้างนักจิตวิทยาที่ดีมากๆซึ่งมาสร้างสถานการณ์สร้างกิจกรรมบางอย่างมารองรับให้ลูกๆหลานๆเนี่ยของครอบครัวนั้นเนี่ย มีความสนใจมีใจรักเกี่ยวกับการที่จะไปเรียนแล้วก็ไปทำอาชีพเกี่ยวกับวิศวกรเกี่ยวกับสถาปนิกเนี่ย ด้วยตัวเองเลยให้เด็กเนี่ยรู้สึกชอบรู้สึกอยากด้วยตนเองแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นลักษณะของการบังคับกันเสร็จก็มีปัญหากันบ้างมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าผมสามารถที่จะมีจิตวิทยาแบบนั้นให้กับพวกเราได้ แต่อยากให้นึกย้อนกลับไปว่าการที่เราสามารถไปอยากดีด้วยตนเองไปมีใจรักไปลองดีขึ้นด้วยตนเองเนี่ยมันสำคัญมากๆมันสำคัญยังไงครับมันมีผลต่อสมองมันมีผลต่อจิตใจมันมีผลต่อการถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ด้วยมันมีความสำคัญอย่างนั้น จากนั้นครับ ถ้าใครที่เชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดมันมีผลถ่ายทอดไปด้วย การอยากดีได้เองการดีขึ้นได้เองการสู้ไม่ถอยเนี่ย มันเป็นคุณสมบัติที่ฝึกได้สร้างได้แล้วมันถ่ายทอดได้ไม่ว่าเราจะไปเกิดในภพภูมิใดเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญ จุดสำคัญก็ พูดซ้ำคำเดิมก็คือมันฝึกขึ้นมาได้มันสร้างขึ้นมาได้แล้วทำไมเราจะไม่ฝึกไม่สร้างทุกท่านครับเพื่อให้เกิดไฟเกิดกำลังใจเกิดแรงขับเคลื่อนเนี่ย ผมจะยกตัวอย่าง เป็นผู้ชายคนหนึ่งครับผมไปเจอขึ้นรถแท็กซี่จากสนามบินเมื่อกลางปี66นี่แหละ นะครับ2566นี่แหละกลางปีนี้แหละนะครับ ท่าน เริ่มจะมีกิจการแท็กซี่ของตนเองแล้วเรามาเจอโควิด เป็นหนี้ด้วย รถแท็กซี่ถูกยึดด้วย แต่ในวันนั้นนะครับปี66นั้นท่านยังมีไฟที่จะไปเริ่มกิจการใหม่เป็นกิจการคือท่านจะขับแท็กซี่ไปแล้วจะไปเริ่มกิจการร้านอาหารของท่านด้วยเพราะท่านบอกว่าท่านอายุมากแล้วคงจะขับแท็กซี่แบบนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้วทุกท่านครับ คนนั้นครับอายุ69ย่าง70ปีแล้วแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคน70เนี่ยยังมีไฟยังมีแรงขับเคลื่อนที่ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในช่องทางที่ดีกว่าของชีวิตผมไม่ได้บอกว่า ท่านจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ผมบอกว่าตัวเราเองเนี่ย ถ้าเราใส่ใจ ดูตั้งแต่วิดีโอที่1มานะครับ ใส่ใจแล้วไปมีไฟมีแรงขับเคลื่อนดีๆที่จะเริ่มต้นชีวิตที่ดีแล้วทำไมเราจะไม่ทำล่ะนะครับ ยกทั้งหมดครับลองไปนึกต่อไปทำการบ้านเองถ้าขอได้นะผมอยากให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอ อยากดีมีทีเด็ดเนี่ยดูตั้งแต่ทีเด็ดที่1มาถึงตรงนี้นะครับแล้วอยากให้ท่านเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ไปฟังซ้ำไปนึกไปจดแล้วออกแบบบางอย่างมาลองด้วยตนเองเพราะนั่นแหละคือคำตอบนะครับ ไปดูวิดีโอไปฟังซ้ำไปนึกไปจดแล้วออกแบบอะไรขึ้นมาลองเองนั่นแหละคือคำตอบให้ท่านพยักหน้าด้วยตนเองเลยนะครับนั่นคือคำตอบครับแล้วถ้าอยากจะขอได้นะครับถ้าให้ขอได้พูดง่ายๆนะครับ อยากจะขอให้เป็นอีกหนึ่งท่าน ซึ่งบอกต่อแนะนำวิดีโอหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3เนี่ยอยากดีมีทีเด็ด1 2 3เนี่ยไปบ่อยๆตลอดนะครับให้ญาติได้มาลองเองนะครับเพราะมันคือการสำคัญที่สุดคือการที่ญาติได้ลองเองนึกภาพเด็กที่ ทำการบ้านเองกับเด็กที่ลอกการบ้านหรือไม่ทำการบ้านส่งครูเลยเนี่ย ความแตกต่างในการเรียนรู้เนี่ยเมื่อผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะครับจากนั้นครับ เป็นทีเด็ดนี้ก็คือคนเรามีดี จุดแรกก็คือความเชื่อ อยากให้ท่านเชื่อจริงๆว่า คนเรามีดีจริงๆไปดูเองเลยครับ คนเราผลิตสมาร์ทโฟนผลิตอะไรได้ตั้งหลายอย่างดูคนที่ทำได้ดูให้เชื่อก่อนว่าคนเรามีดีจริงๆก่อน แล้วย้อนกลับมาถามตัวเองว่าแล้วตัวเราล่ะ ถามเองแล้วตอบเองเลยครับ จากนั้นครับ ไปสัมผัส สิ่งที่ช่วยให้ตัวท่านเองสัมผัสว่าตัวท่านมีดีก็คือการอ่านเกมยาวการดูไปยาวๆครับ การที่ท่านเชื่อว่าเด็กคนนั้นซึ่งกลายเป็นวิศวกรกลายเป็นนักกีฬากลายเป็นคุณหมอที่ดีเนี่ย เขาได้ไปผ่านขั้นตอนของชีวิต ที่ก้าวไปสู่จุดนั้นได้ เขาไปเจอจุดเปลี่ยนได้แปลว่าอะไรครับท่านก็เจอได้ด้วยการอ่านเกมไปยาวๆบางคนครับจมไปกับความเกลียด จมไปกับการติดเกมจนไปกับการติดละครติดทีวีติดโทษคนอื่นติดปล่อยเนื้อปล่อยตัว แล้วเราจะดึงชีวิตตนเองขึ้นมาจากตรงนั้นได้ยังไง ง่ายๆที่สุดก็คือ การที่ไปใจเย็นๆสงบ แล้วก็ดูไปยาวๆนะครับดูไปยาวๆแล้วค่อยเลือกไม่ใช่อยู่ดีใช่มันง่ายกว่าครับการที่เราจะโทษคนอื่นการที่เราจะแบบ ไม่มีอะไรทำไปเล่นเกมที่เราเคยเล่น ไปดูเรื่องราวต่างๆนอนดูปล่อยตัวไปมันง่าย แต่การที่เราย้อนกลับมาถามตนเองใจเย็นแล้วอ่านเกมไปยาวดูไปยาวนี่แหละคือคำตอบครับที่ท่านจะได้ไปสัมผัสด้วยตนเองอีกอย่างหนึ่งครับ ลองคิดพูดทำไปอีกทางแน่นอนครับเขาขับรถตัดหน้าเราเราจะโกรธก็ได้เราจะพูดคำหยาบออกไปก็ได้แต่การที่เราดูว่า เราจะคิดไปอีกทางได้ไหมเราจะคิดไปในทางที่เห็นใจเขาได้ไหมเขาอาจจะรีบเขาอาจจะมีธุระที่จำเป็นเขาอาจจะไปทำงานสายจากนั้นเนี่ยเราไม่หลุดพูดคำพูดที่ไม่ดีออกไป การที่เรา ได้ทักษะนี้ไปนะครับจะทำให้สัมผัสได้เองว่า ตัวเราก็ไม่ดีนะ แต่จุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่อยากพูดเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อยากให้เจาะไปครับว่า ชื่อหนึ่งก็คือคริสเตียโนโรนัลโด เขาเป็นนักฟุตบอลของโปรตุเกส เขาไปเจอของดีของตนเองแล้วจริงๆนะครับจนเขานำของดีเขาเนี่ยกลายมาเป็นสุดยอดนักฟุตบอลมีค่าตัวมากมายเขาไปเจอจริงๆแต่การที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะไปเจอมันไม่ง่าย มันไม่ง่ายเขาต้องเจออะไรมาบ้างเขาต้องเจอคุณพ่อมีลักษณะเด่นยังไงเขาต้องเจอคุณแม่มีลักษณะเด่นยังไงถึงผลักดันเข้าไปถึงจุดนั้น แต่ทุกท่านครับ ท่านสามารถที่จะ มีคุณสมบัติข้อหนึ่งซึ่งผมบอกไว้แล้วในทีเด็ดที่1นะครับ อยากดีเองลองดีขึ้นเองเนี่ยผมบอกไว้แล้ว ท่านใช้พลังสนใจใส่ใจที่มีคุณภาพ ซึ่งท่านไปฟูมฟักได้โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเนี่ย มาผลักดันท่านมาเชิญชวนท่านมาเหนี่ยวนำท่าน ไปเจอสิ่งที่เป็นของดีของท่านได้แล้วท่านใช้คุณสมบัติการสนใจใส่ใจพิเศษนั้น ในการนำพาชีวิตของท่านไปเจอได้นะครับ พูดให้เป็นกำลังใจนะครับถ้าขอได้ก็จะขอแบบเดิมนะครับขอให้ดูต่อ ขอให้บอกต่อ ขอให้ใจเย็นๆผมไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่คนเก่งอะไร อยากให้ย้อนกลับไปว่าการที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปเนี่ยเป็นบุญต่อญาติต่อสังคมไทยแล้วทั้งหมดไม่ต้องเชื่อผม ไปพิสูจน์ได้เองนะครับก็กราบขอความกรุณานะครับ บอกต่ออยากดีมีทีเด็ดหมายเลข1 2 3ไปบ่อยๆตลอด แล้วเรามาดูกันว่า ตัวท่านเองคนอื่นๆสังคมไทยเนี่ยจะดีขึ้นได้จริงๆไหม ขอบคุณจริงนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ ยังไงก็ได้นะครับ แต่อยากขอ